เดี๋ยวเราไปดูกวางดาวทางด้านนู้นกันเลยนะคะ
กวางดาวเป็นยังไงข้าวเค้กกวางดาวเป็นยังไงมั่ง
มีเขายาว
กวาง เป็นเป็นกวางมีลายจุดสีขาวค่ะเหมือนเสือ
เขาเป็นยังไงนะเค้ก
ๆ ยาวๆ เป็นไม้
เราจะไปดูอะไรกันต่อ อยากดูอะไรเค้กอะ
อยากดูลิง
เหรอคะไปดูลิงกันต่อเลยเนาะ เราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเอ่ย
เออ ตรงนี้กวางอยู่ไหน นี่แมวน้ำ นี่กวาง
อ้าวแล้วเราอยู่ไหนอ่ะ
นี่แล้วเราอยู่นี้เป็นรถ เราเราอยู่ตรงนี้
เราเป็นรถไหม เราจะไปนั่งรถรางเหรอ
จะไปนั่ง
โอเคไปนั่งรถรางกันเลย
รถไปแล้ว
ไหนมีอะไรมั่งดูซิว่ามีตัวอะไรมั่งเนี่ย
มีมีอูฐ
หนูอยากดูอะไรมั่งอ่ะ
หนูอยากดูอยากดู
อยากดู
มีโลมาไหม
ลงมา
อยากดูลิง
ดูจระเข้ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะมาขึ้นรถรางชมรอบ เขาดินกันนะคะ
ไปเลย
นั่งหน้าเลยนั่งหน้าเลย นั่งหน้า
สวัสดีค่ะ รถทัวร์ศึกษาพร้อมที่จะนำท่านเที่ยวชมรอบบริเวณสวนสัตว์แล้วนะคะ ท่านซื้อบัตรหนึ่งใบ
ตัวอะไรคะ
ยีราฟค่ะยีราฟ
ซ้ายท่านก็จะได้พบกับส่วนแสดงสัตว์แอฟริกาซึ่งมี
มา
อ้าว
เมีอแคทม้าลายนกกระจอกเทศและเมียแคทที่น่ารักให้ชมด้วยล่ะค่ะยีราฟที่
มาเลย มองอะไรยีราฟ
ที่สถานีของเราด้วยนะคะ
ใช่ปะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกตัวเงินตัวทอง
ขณะนี้ก็คือค่างห้าสีค่ะ ค่างห้าสีจัดเป็นค่างที่สวยที่สุดในโลกจากเวียดนามและลาว มีสีสันสะดุดตาใกล้สูญพันธุ์แล้ว สวนสัตว์ดุสิตประสบความสำเร็จในการเพาะขยายพันธุ์และเป็นอาหารทางซ้ายมือคือส่วนจัดแสดงสัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ใครที่ชอบชมความน่ารักของตัวกลมก็มองต่อทางซ้ายมือได้เลยค่ะ
อืม
ที่ส่วนแสดงหมีควาย ซึ่งเป็นหมีขนาดใหญ่ ขนยาวสีดำ มีขนสีขาวด่างสั้นเกรียง มีสีขาวรอบจมูกและดวงตา ใต้คอมีขนสีเทาเป็นรู
นี่ไงเห็นไหมเห็นหมีไหม
มีสอง
นี่ไง
เวลาต่อสู้
นี่ไงตัวใหญ่ดำๆอ่ะเห็นปะ
จะออกคล้ายเสียงสุนัขเห่า ต่อมาก็คือบ่อฮิปโปโปเตมัส ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับหมูใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในน้ำ
ไหนไหนไหนอ่ะ อ๋อดำน้ำอยู่เหรอ
ลำตัวที่มี ผิวหนังหนาอมน้ำ หลุมหลบภัยสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ในสมัยนั้น ประชาชนที่เข้ามาเที่ยวในสวนสัตว์หรือบริเวณใกล้เคียง จะอาศัยหลบระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตร ที่นำมาทิ้งตามจุดยุทธศาสตร์ต่างๆของฝ่ายต่างศักดิ์ในกรุงเทพแล้วเราก็มาถึงสัตว์ที่แสดงลีลากวางนะคะ
บัตรสีเขียวนะครับ รอบที่ผ่านมาหมดระยะแล้วนะครับ บัตรสีเขียวนะครับ
ลีลาเป็นสัตว์จำหัว สีดำและขาว
กวาง
แล้วก็มีละมั่งพันธุ์ไทย
กวางก็ละมั่ง
ซึ่งคือกวางขนาดกลางหัว
ละมั่งพันธุ์
ละมั่งพันธุ์
ยาวคอ
ไทย
ไทย
ยาว ตัวผู้จะมีเขาสวยงามต่างกับสัตว์ชนิดอื่น เป็นสัตว์ป่าสงวนหนึ่งในสิบห้าชนิดของไทย ปัจจุบันได้สูญพันธุ์ไปจากป่าเมืองไทยแล้ว
ต่อมาท่านจะได้พบกับความอร่อยกับบะหมี่สำเร็จรูปมาม่า มีให้ท่านเลือกหลายเมนู อิ่มอร่อยกับมาม่านะคะ และเจ้าหน้าที่ของเราพร้อมจะ
ถ้าเรามองไปทางขวาก็จะเห็นสระน้ำขนาดใหญ่ โดยมีศาลาทรงไทยอยู่บนเกาะไปทางซ้ายมือ ก็จะเห็นพระที่นั่งอนันตสมาคมแบบเรเนซองส์ของอิตาลี
ใหญ่มากเลยอ่ะ
พระที่นั่งอนันตสมาคมสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า เพื่อเป็นสถานที่รับรองแขกบ้านแขกเมือง และประชุมปรึกษาราชการแผ่นดิน ต่อมาใช้ประกอบพระราชพิธีและรัฐพิธีต่างๆ และยังเคยเป็นที่ประชุมรัฐสภา ก่อนจะมีการสร้างตึกรัฐสภาหลังใหม่ ปัจจุบันใช้เฉพาะพิธีเปิดประชุม